ดอกดิน ดอกดินเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เกิดอยู่ในดินอยู่ตามป่าตามเขา แต่พี่น้องฮู้บ่ว่าสรรพคุณมันมีมากเหลือหลาย กราบสบายดีพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ยายวิไลมักม่วนสิมาสาธิต วิธีเฮ็ดคั้นดอกดินใส่กับข้าวม่าข้าวเหนียวนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกัน วิธีเฮ็ดสิเป็นแนวใดนั้น ติดตามไปเบิ่งไปชมกันเลย มาเบิ่งวิธีเฮ็ดขั้นตอนแรกก็สิซอยดอกดินนี้ใส่ครกแล้วก็สิตำยายวิไลมักม่วนบ่มีเครื่องบดบ่มีเครื่องปั้นก็เลยว่าซอยเอา สะดวกก็เอาเครื่องปั้นเครื่องบดบดก็ได้แล้วก็ซากมาตำตำตำปกตำปกตำปกตำจนกว่าว่าจะแหลกๆ ดอกดินนี้จะเอาดอกมันแก่ๆ ดอกแก่ดีมันจะมีสีม่วงม่วง สีมันจะสวยงาม ตำแหลกแล้วหน้าตาก็สิเป็นพอประมาณนี้ ตำดอกดินให้มันแหลกๆ พอเข้าที่เข้าทางส่ำนี้แล้วก็สิมากรองเอาน้ำ สิมาคั้นน้ำก่อน ตำแหลกๆส่ำนี้แล้วก็สิมาขวดเทเทลงใส่น้ำ จะคั้นจะปั้นเอาน้ำมาใส่น้ำแล้วน้ำก็สิเป็นสีม่วงๆแบบนี้แหละ ได้น้ำดอกดินแล้วก็สิเอาข้าวที่กะเกียมมาไว้มาหั่น ข้าวก็สิเป็นพอประมาณนี้ ข้าวก็ยายวิไลก็สิใส่แปดขีดดอกดินขีดหนึ่งแล้วก็สิเอาน้ำดอกดินมากองใส่มาตองใส่กับข้าวที่กะเกียมไว้ คั้นน้ำดอกดินนี้ใส่หน้าตาน้ำดอกดินก็สิเป็นพอประมาณนี้ ก็สิเป็นสีม่วงๆเป็นสีดำๆเข้มแบบนี้น้ำดอกดินก็สิเป็นสีดำๆม่วงๆ เมื่อคั้นน้ำดอกดินใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิซาวซาวก็สิแช่ปะไว้มาไว้คืนนึงแล้วจังมานึ่ง จากมาได้คืนนึงแล้ว หน้าตาของข้าวม่าใส่น้ำดอกดินก็สิเป็นพอส่ำนี้ แล้วเราก็สิมาเซอใส่หวดนึงก็สิมาเซอใส่หวดนึงเซอเซอ สฮอดแล้วแล้วเอาน้ำล้างลงหน่อยหนึงทำความสะอาด เรียบร้อย แล้วก็สิยก ไปนึ่งหม้อนึ่งฟดแล้วก็สิเอาฮอดเข้าหมักค้างคั้นดอกดินใส่ข้าวเหนียวนึ่ง หน้าตาก็ได้มา หน้าตาสีงามงามสีงามคัก ได้สีสวยงาม สมใจแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่ง คั้นดอกดิน ใส่ข้าวเหนียวนึ่ง สีสวยงามคัก นึ่งหลายเอาเทเอาว่าเด้อสิไปแบ่งพี่แบ่งน้องกินหลายคน สีสวยงามขนาด ข้าวเหนียวนึ่งใส่น้ำดอกดิน สีม่วง สวยงามคัก สีสวยงามมากมาก ใส่ใส่ให้กวนมันออกแล้วก็สิเอาสะแอบสะกองคั้นดอกดินใส่ข้าวเหนียวนึ่งได้สีสวยงามได้สีม่วงม่วงงามสมใจคัก ข้าวเหนียวนึ่งไก่เป็นสีม่วงงามคักยายวิไลม่วนสิลองซิมเบิ่ง ก็บ่มีกลิ่นบ่มี รสชาติอันใด เป็นแบบ ข้าวเหนียวนึ่งปกติ แต่สีมัน สวยงามหลายข้าวเหนียวนึ่งงามคักข้าวเหนียวนึ่ง ใส่น้ำดอกดินมาฮอนนี้วิธีคั้นดอกดิน ใส่กับข้าวเหนียวนึ่งของใหญ่วิไลมักม่วน ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบใจเด้อที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยแชร์ต่อๆกันไป แล้วก็ลองเอาไปนำเจอเฮ็ดคือกับใหญ่วิไลมักม่วนเบิ่ง เอาขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้เด้อบาย